วันนี้เราจะมาเปิดไข่ Night Egg เป็นไข่ที่ไม่มีขายอยากได้เราต้องเอาต้นไม้ที่ติด Blood List และ Night List ไปแลกเอานะครับ ซึ่งก็คือแลกกับพี่นกฮูกตรงกลางนี่แหละแล้วเราก็จะได้ไข่สิ่งนี้มานะครับ ซึ่งไข่สิ่งนี้ไม่มีขายนะ เราอาจจะต้องแบบว่าแลกเอาเท่านั้น ซึ่งวันนี้เราจะมาฟักกันครับ แล้วก็เราเหลืออีก 6 ฟองที่ยังไม่ได้ตั้งลงในฟาร์มของเราเพราะว่าของผมนั้นตั้งไม่ได้นะครับ เรามีไข่สูงสุดตั้งได้แค่ 3 เรายังไม่ได้ปลดล็อกในตรงนั้นเลย โอเค ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงแบบว่าอายุเยอะๆแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปลดล็อกหรือว่าเพิ่มจำนวนกันครับ แต่ว่าวันนี้เรามาลุ้นกันในการเปิดไข่ทั้งหมด 3 ฟอง แล้วก็จะฟักไว้อีก 3 ฟองนะครับ จริงๆเราก็สามารถฟักได้อีก 6 นั่นแหละ แต่ว่าเราก็จะตั้งไปก่อน 3 สรุปวันนี้เปิด 3 ฟองแล้วก็ฟักทิ้งไว้อีก 3 ฟอง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า 1 ฟองแรกนั้นจะได้ตัวอะไร มาทุกคนกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับ มาดูซิว่าดวงวันนี้จะดีสักแค่ไหน เอาละ <laughs> หลังจากที่ปล่อยฟักมานานหลายวันยังไม่เคยเปิดไข่เลยปุ้ม โอ้โห นี่ได้น้องเม่น น้องเม่นเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้เพราะว่าเรามีแล้วไง เราได้มาแล้วน้องเม่นเอาละเพราะว่าน้องเม่นมันแบบสามารถปลดล็อกแล้วก็ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเปิดไข่ อ๋อ นี่ดวงหรืออะไรครับได้เม่นมา2ตัวโอ้โห ขออะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เม่นได้ไหมโอ้ ตัวโคตรอ้วน อ้วนมากน้องคืออะไรอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมคงต้องเก็บเม่นก่อนนะแป๊บนึง pick up ขึ้นมา แป๊บนึงนะ pick up ขึ้นมาเหมือนว่าผมได้ตัวตุ่นปะ น้องเหมือนตัวตุ่นเลยอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าน้องชื่ออะไรแล้วก็น้องคือสัตว์ประเภทไหนไหนน้องไปไหนละอุ้ยนี่ไงน้องมามุดอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะและน้องคือโมที่มีชื่อว่ากีกี้ทุกๆ 79 วิเขาจะขุดลงไปที่ใต้ดินนะครับเพื่อที่ค้นหาสมบัติมาให้เรานะครับก็คือเขาจะค้นหาอุปกรณ์หรือว่ากุญแจมาให้เรานั่นเองอู้ถือว่าดีนะทุกคนอุปกรณ์นี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอาจจะเป็นสปริงเกอร์ไหมแต่ว่ากุญแจก็คงต้องเป็นกุญแจที่แบบว่า warp ไปตรงโน้นแหละหลังคาเขียวนะหลังจากที่คาดเดานะครับตอนนี้เขาก็มีอายุ2 ขวบแล้ว <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวก็จะเอาน้องกิกกี้แล้วก็พี่นกฮูกไว้ละกันเดี๋ยวผมจะเก็บน้องหนอนชาเขียวไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรามาฟักอีก3ฟองนะครับและการที่ฟักไว้นั่นก็คือผมจะเอาน้องเป็ดมาช่วยในการฟักไข่โอ้โห3 ฟองแรกคือเป็นอะไรที่เกลือสุดๆไปเลย เดี๋ยวหาน้องเป็ดก่อนน้องเป็ดชื่ออะไรลืมไปแล้วทุกคน น้องเป็ดเราชื่ออะไรเอ่ย น้องกิกกี้หรือเปล่าเมื่อกี้น้องเมื่อกี้ชื่อกิกกี้ไปแล้ว น้องเป็ดเราชื่ออะไรนะนี่ไง โอเค ข้อดีของน้องเป็ดคือจะช่วยให้เราฟักไข่ได้ไวขึ้นนะครับ ก็คือทุกๆ 59 วิเขาจะช่วยลดระยะเวลาในการฟักไข่ลงไปถึง 25 วิเลย ซึ่งรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็พี่นกฮูกก็จะช่วยให้แบบสัตว์เลี้ยงตัวอื่นใช่ไหมที่แบบจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ถ้ามีพี่นกฮูกในสวนสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่อยู่ในสวนก็จะเพิ่ม EXP ได้ไวขึ้นประมาณนั้นครับ <laughs> เปิดไข่ไป 3 ฟองได้เม่นมา 3 ตัวจะบ้าตาย นั่นแหละครับใช้เวลาฟักประมาณ 4 ชั่วโมง ประมาณ 4 ชั่วโมง 10 นาทีไหมที่เราฟักไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพี่เป็ดน้อย หรือว่าน้องเป็ดน้อยของเราจะช่วยเราฟักไหมทุกคนดูนะ เหมือนเขาจะมาฟักไข่เห็นปะนี่ไงเขาเริ่มฟักไข่ช่วยเราแล้ว จากไข่ที่เขาฟักไปนะครับ ซึ่งไข่นี้เหลือ 4 ชั่วโมง 8 นาที พอดีเป๊ะ อันนี้ 4 ชั่วโมง 8 นาที 27 วิเห็นไหมครับ เขาลดลงไปถึง 20 กว่าวิเลยนะ แวะมาดูพี่นกฮูกตรงนี้หน่อยว่า ตอนนี้เราได้กี่แต้ม โอ้ เราขาดอีกแค่ 1 แต้มเราก็จะได้ไข่เพิ่ม และการได้ไข่ที่ 290 เราจะได้กี่ไข่เอ่ย 290 อู้เราจะได้มา 2 ไข่เลยนะครับ เราก็จะได้ไข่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 อย่างเดียวเลย <laughs> แต่เปิดไปแล้วเมื่อกี้ 3 ฟองคือเกลือที่สุดในโลกไปเลย แต่ก็ยังดีได้พี่ตุ่น แต่อยากรู้ว่าพี่ตุ่นนั้นจะให้อุปกรณ์กับเราตอนไหน เขาบอกว่าทุกๆ 79 วินาที เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลองตามพี่ตุ่นไปดูซิว่าเขาจะขุดลงไปตอนไหนนะ เดี๋ยวมาดูกัน พี่เขาชื่อว่าพี่กิกกี้ละกัน ขอเรียกว่าพี่กิกกี้ตัวเบิ้มนะครับ พี่กิกกี้ตัวยักษ์มาก ตัวโคตรยักษ์ <laughs> น้ำหนัก 2.40 กิโลกรัมนะครับ มีอายุที่ 3 ขวบแล้ว ขอตามติดชีวิตพี่กิกกี้ก่อนนะ เขาจะขุดลงไปแล้วจะได้อุปกรณ์อะไรให้เราหรือเปล่า โอ้โห พี่กิกกี้ลุยสวนจัดเลย ตอนไหนพี่กิกกี้จะขุด 79 วิหรือยัง นี่ไงพี่กิกกี้ขุดลงไปละ เจออะไรไหมพี่กิกกี้ เจออะไรปะเอ้ยได้อะไรทุกคน 999 อะไรอ่ะ เราต้องแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะวางไข่ได้เยอะขึ้น ซึ่งตอนนี้เรามีประมาณ โอ้โห มีประมาณ 4 ตัวที่สามารถแลกได้ เราจะแลกพี่ตัวไหนดี แลกพี่ตัวไหนดีอ่ะทุกคนเสียดายจังเลย <laughs> แลกพี่ตัวไหนดีอ่ะ เอาเป็นหอยทากละกัน เพราะว่าหอยทากเรามีหลายตัว โอเค ผมจะแลกเป็นพี่หอยทากละกัน confirm เรียบร้อย ตอนนี้เราสามารถวางไข่ได้เพิ่มแล้วเป็น 4 ฟอง เดี๋ยวผมจะวางเป็น Night Egg เพิ่มแล้วกัน ไม่ใช่ อันนี้ rare อันนี้ Night Egg โอเค เดี๋ยวเราวาง อันนี้เพิ่ม สวยเลยทุกคน เพิ่มได้อีกปะ เพิ่มไม่ได้แล้ว การที่เราจะเพิ่มได้อีกนั่นก็คือ เราต้องใช้ระดับเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับ สัตว์เลี้ยงระดับเลเวล 30 ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีสูงสุดน่าจะเป็นพี่นกฮูกนี่แหละประมาณเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจ ตอนนี้ 10 กว่าขวบละ และเมื่อกี้เขาบอกว่าพี่กิกกี้หรือว่าพี่ตัวตุ่นของเรานะครับ หรือว่าชื่อว่าโมนั่นแหละ ขุดพบ 920 เช็คเคิลซีซึ่งไม่แน่ใจว่า 920 เช็คเคิลซีนี่น่าจะเป็นขุดพบตังนะครับ <laughs> เมื่อกี้พี่ โมขุดได้ 920 บาท อันนี้กิวี่มาช่วยฟักไข่แล้วทุกคนได้ 25 วิแต่ว่าเมื่อกี้พี่โมอ่ะพี่โมนี่ไงพี่โมขุดอีกแล้วดูว่าจะได้อะไร เมื่อกี้เขาได้ 920 เช็คเคิลซีก็คือ 920 บาทนี่ไงทุกคนเขาได้มา 1,090 บาทนะครับ <laughs> ทุกคนเห็นตังขยับไหมเมื่อกี้นะครับ ตังขยับใช่แล้ว ก็คือช่วยเราหาตังนั่นเองครับ อุ้ยน่ารักนะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูพี่ตัวเบิ่มกัน <laughs> คือพี่เขาตัวเบิ่มมากเลยเห็นไหมทุกคน เราเปิดไปแล้วทั้งหมด 3 ไข่นะครับ ก่อนหน้านี้และเราก็ฟักทิ้งไว้ 4 ไข่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกทั้งหมด 4 ไข่ มาลุ้นกันว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงสุดเทพสำหรับ Night Egg หรือเปล่านะครับ หรือว่าไข่กลางคืนนั่นเอง นี่ไงน้องตุ่นที่เราได้มาจาก 3 ฟองก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าเราได้เม่นมา ซ้ำกันถึง 2 ฟอง มา 4 ฟองนี้ต้องได้สัตว์เลี้ยงใหม่ที่ไม่ใช่เม่น แล้วก็ไม่ใช่น้องตุ่นนะครับ เอาล่ะทุกคนลุ้นกันอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวเปิดแบบสลับดีกว่า เปิด 3 3 3 4 2 1 มาทุกคน 3 4 2 1 นะบูม โอ้โห ตัวใหม่ น้องกบ บ้า <laughs> โอ้ย ดีละที่ไม่ใช่ซ้ำตัวเดิม 3 4 2 1 โอเคมา เมื่อกี้เราเปิด 3 ได้น้องกบเขียวน้ำหนัก 1.6 กิโลกรัมนะ ซึ่งตัวเล็กหน่อยนึงแหละแต่อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ มาละขอตัวบิ๊กเบิ้มอะไรก็ได้ขอบิ๊กเบิ้มโอ้โห น้องเมธน้ำหนัก 2 กิโลกรัมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ 3 4 2 1 มาต่อไป ไข่ที่ 2 น้องเมธได้ 3 ตัวแล้วนะทุกคน 3 ตัวละ โอ้โห 4 ตัว ก็ยังว่าแหละ <laughs> เมธมันแบบน้ำหนักเยอะอะเนาะไม่ใช่สิเมธมันเลทเยอะอะเนาะทุกคนเข้าใจได้ โอ้ยได้กบมา2ตัว ซึ่งตัวนี้น้ำหนัก 2 กิโลกรัมแล้วตัวใหญ่กว่านะครับ เอาละเดี๋ยวเราต้องมาปล่อยน้องกบละ เดี๋ยวเก็บน้องกีวีก่อน เก็บน้องกีวีก่อนนะ pick up เอาเก็บยากจังเลย โอเค เก็บแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาปล่อยน้องกบมาดูว่า น้องกบมีความพิเศษยังไงในการลงสวนหรือว่าลุยสวนนั่นเองลงไปแล้ว ไหนดูซิน้องกบช่วยอะไรเราได้ และน้องกบในตำนานทุกๆ 15 นาทีจะส่งเสียงร้องครับ แล้วพืชใกล้เคียงจะสุ่มการเจริญเติบโต ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงเอ้ยทุกคนคือถ้าเกิดต้นไม้ที่แบบว่าโตประมาณนี้แล้วน้องกบอาจจะทำให้แบบโตประมาณนี้หรือเปล่า อาจจะโตขึ้นแบบใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มเป็นไปได้นะครับสำหรับน้องกบเขียวบิ๊กเบิ้มของเรา <laughs> อุ้ยถือว่าโอเคนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างใช้เวลา แต่ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะช่วยให้แบบต้นไม้ของเราที่แบบว่าต้นเล็กแล้วก็ให้น้องแบบเติบโตขึ้นละประมาณนั้นนะครับ สรุปแล้วการที่เราเปิดไข่ Night Egg มาทั้งหมด 7 ฟองก็คือเราได้เม่นมาเยอะมากเลย แล้วก็ได้น้องกบเขียวแล้วก็ได้น้องตุ่นนั่นเองครับสำหรับ 7 ฟองเรามีอีกหรือเปล่า และเราก็ยังเหลืออีก 4 ฟองโอเค <laughs> เดี๋ยวฟักทิ้งไว้ก่อนดีกว่าทุกคนอีก 4 ฟองของเราเกินไม่ได้นะ โอเค ไอเราก็นึกว่าวางไม่ได้ เอาล่ะทุกคนอีก 4 ฟองนะครับ ที่ผมได้วางไว้เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ใครที่แบบได้สัตว์เลี้ยงเจ๋งๆจาก Night Egg ตัวอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้พี่ชายโตะด้วยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย